ใกล้จะปีใหม่แล้ว เตรียมรถสต็อกเพื่อให้พี่น้องได้รถเมือบ้านปีใหม่กันครับพี่น้องนะนี่เตรียมมาให้ทั้งหมดเลย
เตรียมไว้หมดแล้ว
ย่านพี่น้องไม่ได้กลับบ้านเมื่อบ้านปีใหม่บ่ที่ไหน
เตรียมไว้หาคนซื้อไว้ยัง
<laughs> นี่ในคนซื้อดูคลิปนี้อยู่ดิ
เอาใครอยากจะซื้อมาซื้อเลยนะรถเตรียมไว้ขนาดนี้แล้ว
นะไปใหม่รถใหม่ป้ายแดงจองวันนี้ไม่รู้จะได้รถเมื่อบ้านปีใหม่หรือเปล่าแต่มาหาไอเสมมาหาบิ๊กสระแก้วได้แท้แน่นอน
ได้แน่นอนนะ
นะได้สักคนบ่ต้องญาติกันบ่ต้องตีกันบ่ต้องทะเลาะกันบ่ต้องจับฉลากนะผ่านมือใดรับมือนั้น
มาอันนี้เป็น
นะ
D-Max 4 ประตูตัว S นะครับคันนี้โอ้โหมันเท่ยังวะลองลงแม็กลงอะไรให้เรียบร้อย
ปี22เลย นะ ตัวนี้ก็ฟรีดาวผ่อนเดือนละ 9,000 ตัว S นะไททัน
หน้าประหลักขิก ค้าขายมั่งมีเฮงรวยรวยเฮง
<laughs>
นะใส่แม็กให้เรียบร้อยเหลืออยู่คันหนึ่ง
เหลือผ่อนเดือนละ 5,000
เหลืออยู่คันหนึ่งป่ะ
นะ
เพราะว่าหมดแล้วมั้ง
ตั้งแต่หมดแล้วไททันเหลือน้อยแล้วนะ
เหลือน้อยเหลือน้อยเหลือน้อยนะแล้วก็ข้างหลังก็มีพวก LDA ตัวสูงมีอะไรเยอะแยะมากมาย นะ
4 ประตู LDA ผ่อน 10,000
ตอนนี้ขออนุญาตขยับรถมาข้างในก่อนเพราะว่าข้างนอกเดี๋ยวมีตลาดนัด ใครอยู่สระแก้วหรืออยู่ต่างจังหวัดวันที่28มีตลาดนัดนะครับทุกวันพฤหัสนะ
ฟอร์ดผ่อนเดือนละ 5-6 พัน โอ้คันนี้คือหนางามแท้เนาะ
แล้วคันนี้หล่อเลยมีสเกิร์ตหน้าด้วยคันนี้ LDA รถพวกนี้ประมาณ 500,000 กว่า
แต่งเหมือน X Series รถใหม่ป้ายแดง 800,000 ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงประมาณ 300,000
ใครอยากจะดูแคป LDA มาสีดำคันนี้
มา นะเรียกว่าช่วงนี้พี่น้องก็จะได้โบนัสช่วงปีใหม่เนาะนะ มีเงินได้โบนัส3 เดือน 5 เดือน 50,000 100,000 เก็บไว้เมื่อบ้านปีใหม่มาที่นี่ไม่ต้องใช้เงิน
ใช่
<laughs> ไม่ต้องใช้เงินรับรถ 0 บาท
ไม่ต้องใช้รับรถไปเลยนะ
ไม่ต้องผ่อนด้วยผ่อนปีหน้า
ไม่ต้องผ่อน ล้อ RE 30นะคันนี้สีดำไม่ค่อยเห็นนะ D-Max
LDA เนาะ
ไม่ค่อยเจอ นะ
น้อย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 
ข้างในก็เป็นตัว S นะข้างในก็เป็นLDA ป่ะ สีขาวสีบอล
ตัวนี้ผ่อนแค่ 8,000 หมดแล้วเนี่ย
นะแล้วก็มีสีเทาแลมโบนี่สีประตูตัว S รถคอกเพลาลอยเครื่อง 3,000
นี่เตรียมสต็อกไว้พ่อแม่พี่น้องไว้ ซื้อในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ
เอ้ยรถคันนี้มันติดพื้นป่าวะ รถนี้
คืออะไรผิด
ติดพื้นไหม
ลอยครับลอย <laughs> ไอ้เผาเดิมไอ้ติดพื้นเปิดพื้นยังไม่ใส่เผาลอย
อ๋อลอยนะ
<laughs> แต่ผมเนี่ยลอยแล้วครับ
ผมก็ลอยแล้วเหมือนกันฮะ เดี๋ยวว่าจบรีวิวคลิปนี้เดี๋ยวจะไปพักกันหน่อยละ เดี๋ยวพาเดินสักหน่อยไปเดิน
ตัว M ตัว M นะเกียร์ออโต้ตัว M
ตัว M เท่าไหร่ 5-6 แสนป่ะ
รถใหม่ป้ายแดงตัว
ประมาณนั้น
M นี่ต้องมีล้านนิดๆนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงตัวท็อปสุดไง
โหโคตรแพง มาซื้อบิ๊กสระแก้วดีกว่าคุ้มๆนะแถมข้าวให้กินฟรีด้วยเอากลับบ้านไปก็ได้
เกียร์ออโต้
ไปดูแถวหน้ากันอีกหน่อยนึงชุดใหญ่
มีทั้งแบบเดิมแบบแต่งนะพ่อแม่พี่น้องเขามาเลือกสรรกันได้เลยนะครับนะได้โบนัสมากก็เก็บเงินไว้ซื้อทองให้เมียน้อยให้ผัวให้พ่อให้แม่ปีใหม่นี่มาดาวน์รถกับฟรีดาวน์
นะอันนี้เป็น
นะรับรถจบ0 บาท
แคปสีเทาแลมโบ
แคปเทาแลมโบมีทั้งเครื่อง1,900เครื่อง3,000
นะใครอยากแรงเครื่อง 3,000 ไปเลยนะ อันนี้ต่อไปเป็น X Series นะครับ สีขาวนะครับ
ปี22ฟรีดาวน์ที่ผ่อน9,000
เราก็จะเน้นพวก Revo D-Max ซะเยอะ
ใช่
นะ ใครสนใจไหมนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้รถไม่ติดล้อแล้วเอ้ยไม่ติดพื้นแล้ว
อันนี้ลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยแล้วลอยแล้ว เราก็ลอยแล้ว
<laughs>
หรือใครอยากจะได้เป็นแคปแบบ Shopee Lazada นี่มีตู้พร้อม
วิ่งแป๊บซอกแป๊บซี่กล่องกระดาษเคอรี่ไปรษณีย์ได้หมดเกียวโต้ด้วย
เกียวโต้ด้วยเหรอ
เกียวโต้ด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย นะใครสนใจสเปคนี้มาได้เลยมีคันเดียว แล้วก็นี่ก็เป็นไว้ยังไม่ใส่เพลาลอยมั้งมียังไม่ใส่เพลาลอยแล้วก็มีเพลาลอยแล้ว
ใช่
ส่วนมากรถที่เราเอามาทำเพลาลอย จะไม่ค่อยใส่เพลามา เอามาใส่กันเองทีหลัง
ใช่ใส่ของใหม่
เพราะว่าถ้าเกิดใส่มาแล้วเนี่ยมันทุกมาเยอะแล้ว
รถมันค่อนข้างที่จะช้ำ
มันจะแชมป์
<laughs>
เอาก่อนจะปิดคลิป พูดถึงโปรโมชั่นหน่อยอ่ะมึงพูดบ้างอะ
นะโปรโมชั่นไม่มีที่ไหนกล้าให้ร้านเดียวในประเทศไทย
กี่โม เอาพูด
<laughs> ออกรถวันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี10 ปีถ่ายยันลูกบวชหลานบวชเหลนบวชถ้าไม่ตุยก่อน
ทำไมมันนานขนาดนั้นน่ะ
นะ <laughs> ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี10 ปีบิ๊กสแกลจัดให้
ถ้าผมขับล้านโลล่ะ
มาเลยจะมาทุกเดือนก็ได้
มีจำกัดแม้ปีหนึ่งกี่ครั้ง
ไม่มีเงื่อนไข ฟังแล้วแบบว่ามันซับซ้อนฟังง่ายๆว่าถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี10 ปี
สมมติเดือนแรก
ไม่มีเงื่อนไข
ผมขับ10,000 โลผมมาถ่าย
มาถ่ายเลย
เดือนสองขับอีก10,000
มา
เดือนสาม
เลย <laughs> ได้หมดเลยกลัวเดี๋ยวคนขับมันจะตุยก่อนนะครับขนาดนั้น
ได้หมดเลย อ่ะโปรโมชั่นนี้นะให้ไวนะตั้งแต่วันนี้จนถึง31 ธค 67เท่านั้น
<laughs>
นะใครสนใจโปรโมชั่นนี้มาออกรถกับบิ๊กสระแก้วง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับยังไงฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ